วันนี้เป็นวันสำคัญอย่างที่หลวงพ่อได้กล่าว เป็นวันสำคัญยิ่งในทางพระพุทธศาสนา เป็นวันทำบุญ พี่น้องประชาชนทางอีสานเหนือของพวกเรา ตั้งแต่ปู่ย่าตายาย ทำมาแล้ว อย่าง วัฒนธรรมของพี่น้องชาวจีนของพวกเราแผ่นดินใหญ่ของพวกเรา ก็ถือว่าวันไหว้เจ้า วันไหว้เจ้าก็คือเป็นวันสำคัญยิ่งของพี่น้องชาวจีนเป็นวันไหนท่านก็กำหนดวันออกมาอย่างพี่น้องชาวอีสานเหนือของพวกเรา ก็กำหนดออกมาว่าวันข้าวประดับดินก็คือวันเดือนดับ แล้วก็วันเดือน10 เพ็ญเป็นวันทำบุญฉลากภัต ถวายฉลากภัตแล้วก็น้อมจิตอุทิศส่วนกุศลต่อบรรพชนคือพ่อแม่ปู่ย่าตายายวงศาคณาญาติญาติมิตรสหายเจ้ากรรมนายเวร ที่พวกเราได้ร่วมกันทำบุญ ในพรรษาคือเดือน9ดับที่ผ่านมาและวันนี้เป็นเดือน10 เพ็ญอีกวันหนึ่งในพรรษา เพราะนั้นถือว่าเป็นวันสำคัญถือมาตั้งแต่โบราณกาล คนที่ปู่ย่าตายายของพวกเรา ถ้าหากว่าท่านล่วงลับดับขันไป เพราะว่าการเกิดมาเนี่ยไม่ใช่จะทำแต่คุณงามความดีอย่างเดียวหลวงพ่อเคยพูด ทำความชั่วด้วยติดตัวไปด้วยคนเราคนหนึ่งพวกเราคิดดูพวกเราก็แล้วกัน ตั้งแต่เราเกิดมาเนี่ยเราเป็นคนดีไม่เคยฆ่าสัตว์ใช่ไหมไม่เคยเบียดเบียนไม่เคยทำความชั่วอย่างนั้นเลยอย่างนั้นใช่ไหม พวกเราก็รับประกันในตัวของเราไม่ได้เหมือนกันเพราะนั้นความชั่วก็ดีความดีก็ดีมันอยู่กับเรา ทั้งสองอย่างแต่เมื่อเราล่วงลับดับขันไป ไม่รู้ว่ากรรมชั่วหรือกรรมดีจะให้ผลก่อน ถ้าพวกเรา เพื่อเมื่อตายไปกรรมชั่วให้ผลพวกเราอาจจะไปตกนรกไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานไปเกิดเป็นเปรตซะก่อนก่อนที่จะได้รับส่วนบุญ ที่พวกเราได้ทำเอาไว้ ในเมื่อพวกเรา ตกไปในทางต่ำ เราก็ ขึ้นมา พ้นจากกรรมชั่วพ้นจากกรรม ที่เราทำไปแล้ว เราอาจจะมาเป็นวิญญาณที่ล่องลอย วันนี้วันเดือน10 เพ็ญสมัยก่อนเราเป็นมนุษย์นะ เราได้พบพระพุทธศาสนาเราได้ทำบุญทำทานกับพระสงฆ์ ได้ทำถวายฉลากภัต แต่ปีวันนี้คราวเนี่ยเรา ตกทุกข์ได้ยากผ่านมาแล้วพี่น้องลูกหลาน ที่ได้รับมรดกจากเราไป ที่เราได้ทำไร่ทำนาทำรั้วทำสวนทำมา ค้าขายให้แก่ลูกหลานเหล่านั้น ได้รับมรดกจากเราไป พวกเขาเหล่านั้นได้ทำบุญไปทำบุญทำทานบ้างหรือเปล่าน้าเนี่ย ดวงวิญญาณเหล่านั้นอาจจะมา มองเชงเง้อคอมาหาพวกลูกหลานพวกญาติญาติก็ได้ เพราะนั้นวันนี้พวกเราได้มาทำบุญในพระพุทธศาสนาถึงจะไปวัดไหนที่ไหนก็ตาม ก่อนที่จะหลับนอนวันนี้ให้กราบไหว้พระซะก่อนบุญกุศลของข้าพเจ้า ได้ทำมาในอดีตถึงปัจจุบันนี้ที่จะเป็นคุณงามความดีมากน้อยก็ขอให้เป็นเครื่องเกื้อกูลหนุน ดวงวิญญาณพ่อแม่ปู่ย่าตายายบรรพบุรุษของเราตกทุกข์ได้ยากก็ขอให้ได้รับส่วนบุญส่วนกุศล จากคุณงามความดีของข้าพเจ้าที่ทำมา ตลอดด้วยเทิน ให้คิดในใจไว้อยู่เสมอ ให้คิดในใจเอาไว้นะอันนี้ก็คือเป็นการทำบุญอุทิศส่วนกุศล ต่อผู้มีอุปการะคุณพ่อแม่ปู่ย่าตายายของเรา บางท่านก็เห็นไหมท่านทำไร่ทำนา ทำที่ทำมาหาเลี้ยงชีพซื้อที่ดินที่ ดอนที่บ้านที่เรือนไว้ให้พวกเรา พวกเราก็ได้อยู่ได้พึ่งพาอาศัย ที่ดินที่ดอนเหล่านั้นบ้านเรือนเหล่านั้นได้รับความสะดวกสบาย อันนี้ก็คือเป็นบุญเป็นกุศล พวกเราเป็นทายาทของท่านได้รับความสะดวกสบายจากผลงานของท่าน ในเมื่อเราได้รับผลงานเราจะรับเราก็เฉยไม่คิดถึงท่านจะเลย ไม่น่าจะถูกต้องเพราะในหลักของพุทธศาสนานี่ บุพการีบุคคลผู้มีอุปการะกร พวกเราควรจะแสดงความกตัญญูกตเวทิตาต่อท่านเหล่านั้นอย่างไรเป็นหน้าที่ของพวกเราจะต้องทบทวน จะต้องทบทวนจะต้องได้คิดเมื่อท่าน มีพระคุณอย่างนั้นแล้วพวกเราควรจะแสดงความกตัญญูต่อท่านเหล่านั้นอย่างไรถึงพวกท่านเหล่านั้นจะล่วงลับดับขันตายไปแล้ว พวกเราที่อยู่เบื้องหลังพวกเราก็ได้มาทำบุญอย่างวันนี้แหละใส่บาตรทำบุญจากนั้นก็ถวายภัตตาหารพระสงฆ์ได้สมาทานศีลได้ไหว้พระสวดมนต์ ล้วนแล้วแต่เป็นคุณงามความดีพวกเราก็น้อมจิตที่เป็นคุณงามความดีเหล่านี้แหละ ต่อบรรพชนหรือต่อดวงวิญญาณท่านเหล่านั้น เพราะนั้นขอให้พวกเราทุกๆท่านนะการสร้างคุณงามความดีพวกเรานั่งอยู่ด้วยกันทั้งทุกคน ความปรารถนาหรือความคิดเนี่ยจะไม่เหมือนกันนะ คนหนึ่งปรารถนาอย่างหนึ่งคนหนึ่งปรารถนาอย่างหนึ่ง อย่างที่ พวกเราได้สมาทานศีลขอให้ข้าพเจ้าได้ถึงพระนิพพาน ในปัจจุบันชาตินี้ด้วยเถิดอันนี้ถูกต้องนะ คือให้ปรารถนาให้พ้นทุกข์อย่ามาเวียนว่ายตายเกิดถ้าเวียนว่ายตายเกิดไม่รู้อะไรต่อมีอะไรมากมายหลายๆอย่างประเดประดังเข้ามา เหมือนความสุขก็จริงอยู่แต่ครั้งสุดท้ายเนี่ยใจจะขาดมันหาความสุขไม่ได้แต่จุดนั้นนะ เกิดมาพบหน้าชาติหน้าใจจะขาดเกิดทุกข์อีกอย่างเก่า เพราะนั้นอย่ามาเกิดจะดีกว่าจะทำยังไงจึงจะไม่มาเกิดอันนี้แหละขอให้ถึงพระนิพพาน ด้วยอานิสงส์บุญกุศลที่ทำมากน้อยก็ขอให้ถึงพระนิพพาน ถ้าได้ปรารถนาสิ่งนั้นได้ก็ดีที่สุดนะแต่ถ้าไม่ถึงขนาดนั้นก็ให้ไปสู่สวรรค์ชั้นใดชั้นหนึ่งไปพักผ่อนอยู่ ชั้นพรหมชั้นสวรรค์ก็ยังดี ดีกว่าตายแล้วไปตกนรกไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน อย่างพวกเราท่านทั้งหลายเห็นหมูหมากาไก่เขามีความทุกข์ยังไงการเป็นอยู่ของเขา การล้วนแล้วออกจากไปจากวิญญาณคือใจนี่แหละพาไปปฏิสนธิไปเกิด พอเกิดแล้วก็เกิดขึ้นมาแล้วก็หิวหิวก็นะต้องได้กินอาหารเลี้ยงชีพของตนเองชีวิตของตนเอง แต่ในใจบางตัวก็ฉลาดกว่าคนนะมีบุญวาสนาบารมีกว่าคน เพราะนั้นพระพุทธเจ้าท่านจึงว่าไม่ให้ฆ่าสัตว์เพราะว่า ใจของเขาร่างกายของเขาได้ตกต่ำในภพนี้ชาตินี้ แต่ว่าใจของเขาได้สูง เขาอาจจะเป็นพ่อแม่ปู่ย่าตายาย อาจจะเป็นเจ้าฟ้ามหากษัตริย์มาก่อนหรือเป็นพระสงฆ์องค์เจ้าแต่ว่าทำความกรรมชั่ว ในเสี้ยววินาทีหนึ่ง พอตายไปแล้วก็ไปเกิดเป็น สัตว์สาราสิงเป็นหมูหมากาไก่ อย่างพวกเราท่านทั้งหลายเห็นแต่ว่าใจของท่านยังสูงส่งอยู่แต่ว่ากรรมส่วนหนึ่งพลิกผัน ให้ท่านไปในทางที่ชั่วนะ เพราะนั้นพระพุทธเจ้าท่านมองเห็นแล้วว่า อย่าทำอย่าไปฆ่าอย่าไปเบียดเบียนซึ่งกันและกันแต่ท่านก็ย้ำอีกว่าความชั่วอย่าทำเสียเลยดีกว่าเพราะความชั่วเมื่อทำมาแล้วจะทำให้ตนเองไปได้ทางชั่วได้หลายๆอย่าง นี่แหละคือการสร้างคุณงามความดีอย่างที่หลวงพ่อได้พูด ความปรารถนาก็ไม่เหมือนกันอย่างนางวิสาขามหาอุบาสิกาในครั้งพุทธเจ้านะ ท่านเป็นผู้เป็นพระโสดาบันนางวิสาขาเป็นมหาอุบาสิกาเป็นผู้ดูแลอุปถัมภ์พระถากพระสงฆ์ อยู่ที่วัดบุพผารามไม่ใช่วัดเชตวารามนะเชตวารามเนี่ยเป็นวัดของอนาถาปิฎกะเศรษฐี วัดบุพผารามเนี่ยเป็นวัดของนางวิสาขาเป็นผู้สร้างขึ้นด้วยทุนทรัพย์ของนางเองท่านก็เป็นเศรษฐีนะ แต่นี้ท่านก็วันพระอย่างนี้แหละพระพุทธเจ้าประทับ แล้วก็ อุบาสกอุบาสิกาโดยเฉพาะอย่างยิ่งอุบาสิกานะจัดเป็นกลุ่มๆนะ เป็นกลุ่มกลุ่มคนแก่กลุ่มคนกลางคนกลุ่มเด็กหนุ่มสาวเนี่ย มารักษาศีลนางวิสาขา คนเหล่านี้เนี่ยเขามีความคิดอย่างไงวะ พวกแต่ละกลุ่มเนี่ยเราไปถามดูสิ ถามความเห็นของเขาสิ เขามีความตั้งใจและเขามีความปรารถนาอย่างไรในกลุ่มคนมารักษาศีลเหล่านี้คือรักษาศีลอุโบสถ ก็มีรักษาศีลห้าก็มี นางวิสาขาก็เลยถามว่ายายรักษาศีลคราวนี้ รักษาศีลเพื่ออะไร หวังอะไรปรารถนาอะไร ยายทั้งหลายก็ตอบพร้อมกันโอ้พวกยายทั้งหลาย เกิดมาพบนี้ทุกข์เหลือเกิน ชีวิตครอบครัวผ่านมามากแล้วก็เจ็บไข้ได้ป่วย เฒ่าแก่ชรา ก็ถึงยังไงยังไงก็ขอให้พวกผู้ข้าทั้งหลาย อานิสงส์ทานอานิสงส์ศีล ขอให้ได้ไปสู่สวรรค์ไปเกิดในสวรรค์ด้วยเถิด ข้าพเจ้าปรารถนาสวรรค์ ขอให้ไปเกิดสวรรค์ นางก็ทราบแล้วก็ไปถามอีกคนกลุ่มหนึ่งอีก ไปถามคนเอ้าเป็นไง พวกเราปรารถนาอะไร บอกโอ้ถึงยังไงก็ยังก็ขอให้ครอบครัว มีความร่มเย็นเป็นสุขมีความผาสุก มีลูกมีเต้าทุกคนก็ให้มีหน้าที่การงานที่ดีๆมีความสุข กันในการเป็นอยู่ฮะ ไปถามอีกกลุ่มหนึ่งอีก พวกที่ แต่งงาน เริ่มเป็น จะมีครอบครัวโอ้ย ขอให้เราพวกเราทั้งหลาย ถ้าได้ลูกคนแรกก็ขอให้ได้ลูกเป็นผู้ชายโดยเถิดเพื่อจะได้เป็นหลักของครอบครัวจะได้บวชในพระพุทธศาสนา อันดับแรกก็ขอให้ได้ลูกผู้ชายก่อนฮะ อันนี้คือคนกลุ่มหนึ่งแล้วไปถามเด็ก เด็กกำลังเป็นสาวรุ่นถามว่าหนู ปรารถนาอะไรรักษาศีลในครั้งนี้ เด็กสาวเหล่านั้นก็ตอบว่า พวกหนูทั้งหลายรักษาศีลปฏิบัติตนเป็นคนดีด้วยอานิสงส์ศีลทั้งหลายทั้งปวง ก็ขอให้ พวกหนูไปสู่ ได้แฟน มีคนมั่งคั่ง แฟนสวยงามแล้วก็เป็นคนมั่งคั่งเป็นคนดีแล้วก็ให้ไปอยู่ตระกูลสามีตั้งแต่เป็นสาวๆจะให้เป็นสาวแก่พูดง่ายๆ อันนี้ก็คือนางวิสาขาได้ยินแล้วก็ คนแต่ละกลุ่มในปรารถนาไม่เหมือนกันในแนวความคิดเนี่ย นางก็เลยเอาคนกลุ่มนั้นแหละไปกราบพระพุทธเจ้า พระพุทธองค์ก็ใช่แนวความคิดเนี่ยไม่เหมือนกัน คนกลุ่มหนึ่งก็คิดอย่างหนึ่งพูดผ่านความทุกข์ยากมาแล้วก็คิดอีกอย่างหนึ่งไอ้คนที่ยังไม่เคยเห็นทุกข์ก็คิดอีกอย่างหนึ่ง อย่างนี่แหละอย่างคนสี่กลุ่มนี่แหละพระพุทธเจ้าแต่ถึงยังไงก็ตาม ทุกกลุ่มเนี่ย ก็คือพญานายโคบาลนายโคบาลคือคนเลี้ยงโคนะเลี้ยงวัวคนเลี้ยงวัวฝูงใหญ่ เขาจะต้องไล่ฝูงวัวไปกินหญ้า แล้วก็ไล่ไปกินน้ำ ในแหล่งน้ำ เพราะนาย โคบาลรู้จักแหล่งของวัวควรจะไปกินที่ไหนยังไง อันนี้ก็เหมือนกันพระพุทธเจ้าท่านว่า พญามัจจุราช ไล่ต้อนฝูงสัตว์ทั้งหลายพวกสรรพสัตว์ทั้งหลายคือมนุษย์ทั้งหลายเนี่ยนะ ไปสู่ความแก่ แล้วก็ไปสู่ความเจ็บ แล้วก็ไปสู่ความตายคือหลักประหารทุกคน เพราะนั้นเราปรารถนาสวรรค์ก็ดีพรหมโลกก็ดี ปรารถนาเป็นมนุษย์ สมบูรณ์บริบูรณ์ก็ดี ต้องการปรารถนาให้มีลูกชายเป็นหลักของครอบครัวก็ดีปรารถนา ให้ไปสู่สกุลสามีภรรยาที่มีตระกูลก็ดี ล้วนแล้วจะปรารถนาวัฏฏะ ปรารถนาความทุกข์เข้าหาตัวเอง ถ้าทางที่ดีแล้วคือตั้ง จิตตั้งใจ สั่งสมคุณงามความดีแล้วก็ปรารถนาพระนิพพาน ขอให้ไม่มาเวียนว่ายตายเกิด ในวัฏสงสารอันนั้นแหละคือปรารถนาที่ถูกต้อง พระพุทธเจ้าท่าน ยุส่งเลยให้ปรารถนาอย่ามาเวียนว่ายตายเกิด ถ้าว่ามาเวียนว่ายตายเกิดกันเหมือนกับพวกเราท่านทั้งหลายมีความสุขก็จริงอยู่ แต่อีกสักวันหนึ่งเมื่อเจ็บไข้ได้ป่วยมรณะภัยเข้ามาถึงนะไปนอนอยู่โรงพยาบาลนะสลบสลายเข้าห้องไอซียูตะลีตะเหลือกอยู่นั่นนะ จะหาความสุขได้ไหมถึงจะมีความสุขอย่างไงก็ตามแต่ถึงจุดนั้นละหาความสุขไม่ได้ นี่แหละพระพุทธเจ้าท่าน บอกกล่าวแต่ทีนี้มาพูดถึงเกี่ยวกับในครั้งพุทธกาลอีกเหมือนกัน แต่คนทั้งหลายกว่าตายแล้วเกิดหรือตายแล้วสูญเลย ก็ไม่มั่นใจเหมือนกันมันหลอกกันหรือเปล่าว่าตายแล้วเกิด แต่นี้มีพราหมณ์ ข้าว่าเป็นผู้มีฐานะร่ำรวยแต่เขาเกิดมาเขามีบุญวาสนาอย่างหนึ่ง พอเกิดขึ้นมาแล้วคล้ายๆเขามีฌานแล้วมีวิชาตัวหนึ่งติดตัวของเขามา พอเกิดขึ้นมาแล้ว เขามีญาณทัศนะอย่างรู้เลยว่าคนนี้ ไปที่ไหนไปเกิดที่ไหนโดยเฉพาะอย่างยิ่ง เขาจะบอกว่าเขาจะทำนายได้ อันดับแรกเขาคงจะ เอากระโหลกหมาน่ะมาเคาะหัวมันวันใช้ไม้เขามีไม้กายสิทธิ์ของเขาไม้อายสิทธิ์ของเขาเนี่ยมีไม้มากับเคาะหัวหมาเนี่ยปัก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  เขาก็นั่งสักสงบจิตดูสะกดจิตดูงั้นแต่กำหนดดูที่ใจ ดวงวิญญาณหมาตัวนี้มันไปเกิดที่ไหนฮะ เขาก็ทายได้ จากนั้นก็ทำนายคนเลยคนคนนี้ไปเกิดที่ไหนเอากระโหลกมาเนี่ยเคาะ ผลในส่วนกด ไปทุกแห่งหนโอ้กิตติศัพท์ของเขาดังไปหมดเลยทีนี้ คนคนนี้ ชื่อว่าอย่างนั้นนามสกุลอย่างนี้ตายแล้วไปเกิดที่นู่นที่นี่ เขาก็บอก บางเพิงเพ้อเผยไปเกิดที่ไหนคนวิญญาณดวงที่ไปบอกเขาก็ยังมาบอกให้ฟังอีกต่างหากมันเข้ากันได้คนทั้งหลายก็เป็นที่ยอมรับกัน ท่านมีชื่อว่าวังคีสะนะวังคีสะ พราหมณ์คนนี้นะแต่เป็นผู้รูปร่าง สง่าผ่าเผยสวยงดงามเนาะเป็นคนมีตระกูลเหมือนกัน คนทั้งหลายก็ยอมรับแต่ตอนนั้นก็ไปทำนายทายทักไปเรื่อย ไอ้คนที่เป็นหัวหน้าก็เหมือนหมอดูนะหมอดูที่ทายแม่นๆใช่ไหมก็ต้องมีบริวารอันนี้เป็นธรรมดาฮะ บริวารก็ คล้ายๆกับเป็นสมุน เป็นหน้าม้าต่างหากว่างั้นแต่นี่ก็ วังคีสานี่ก็มีสมุนอีกเหมือนกันติดตามติดสอยห้อยตามถึง500คนนะ ติดต่อสอยห้อยตาม ไปในชนบทไหนก็ เอาใครอยากจะรู้ว่าวิญญาติพี่น้องของใครตายแล้วเกิดที่ไหนเอามา สมัยนั้นเขาไม่ได้เผานะโดยมากเขาตายแล้วเขาไปทิ้งที่ป่าช้าบ้าง ไปฝังบ้างลักษณะอย่างนั้นเขาเอากะโหลกต่างคนก็เอากะโหลกพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายาย มาให้พราหมณ์นี่เคาะนะ คนละ20กหาปณะบ้าง5กหาปณะบ้างสุดแท้แต่ใครจะให้นะ แต่เป็นอาชีพไปเลยทีนี้ พราหมณ์ท่านนี้ก็เคาะไปเรื่อยนะ คนทั้งหลายก็ให้เงินมาพวกบริวารก็ได้อยู่ได้กินกับการทำนายของพราหมณ์ แต่นั้นก็เดินไปเรื่อยๆจนถึงกรุงสาวัตถีกรุงสาวัตถีคือกรุงที่พระพุทธเจ้าประทับอยู่นะ แต่นี้ก็ไปหาที่พักพาอาศัยอยู่แห่งหนึ่ง จากนั้นก็ หนึ่งพราหมณ์ท่านก็ประกาศริ้วล้อทั้งหลายหน้าม้าทั้งหลายประกาศ ใครอยากจะรู้ว่าตายแล้วเกิดที่ไหนมานะ พราหมณ์ของเราเนี่ยรู้จักหมด แต่นี้ก็เห็น พุทธบริษัทของพระพุทธเจ้าถือดอกไม้ธูปเทียนไปเข้าไปวัดป่าเชตวัน ไอ้พวกนี้ก็เห็นเอ้าพวกท่านไปไหน ไปกราบพระพุทธเจ้าไปฟังธรรมท่าน โอ้ยพวกท่านจะไปทำอะไรนี่ มาหาพราหมณ์เนี่ยระวังคีสะของเราเนี่ยเหนือกว่าใครทั้งหมดเดี๋ยวนี้ แต่พวกนั้นก็เอ้ยวังคีสะก็เถอะสู้พระพุทธเจ้าไม่ได้หรอกพระพุทธเจ้าสยามภูรู้แจ้งโลก ใครๆก็อวดศักดาบารมีของอาจารย์ของตนเองใช่ไหมอย่างคนยุคทุกวันนี้ ผู้ใดนับถือหลวงพ่ออินก็ว่าหลวงพ่ออินเก่งกว่ามู ผู้นับถือองค์อื่นก็ว่าองค์อื่นเก่งกว่ามูผลในสุดลูกศิษย์ก็จะตีกันท่านี่ เพราะนั้นในครั้งนั้นก็เหมือนกันนี่แหละอันนี้เป็นธรรมชาติของมนุษย์นะ แต่นี่ก็พราหมณ์ตอนนี้ก็ ต่างคนก็ต่าง ยกว่าสมณโคดมพุทธเจ้านี่เหนือกว่าใครทั้งหมดในโลกนี่ แต่พวกเขาถือนับถือพราหมณ์คนนั้นวังคีสะเขาบอกพราหมณ์เนี่ยยอดเยี่ยมที่สุดเคาะกะโหลกใครเนี่ยรู้ทั้งหมดไปที่ไหนไปเกิดที่ไหน นี่แหละ ผลในสุดก็เลย พวกพระพุทธเจ้าไม่ฟังไม่ยอมฟัง แสดงว่าพระพุทธสมณะโคดมเนี่ยจะเก่งจริงหรือเปล่าเพราะเขาไม่ฟังเลยนะ สำนักพระพุทธเจ้าเนี่ยเขาเชื่อในพระธรรมคำสอนเชื่อในพระพุทธเจ้าพุทธานุภาพของพระพุทธเจ้าเนี่ย ไม่มีใครที่จะยิ่งกว่าจะแล้วนะ จากนั้นก็พราหมณ์นั่นก็เลยปะเข้าไปกราบสมณะโคดมสิเป็นยังไง พระพุทธเจ้าท่านก็เห็นว่าพราหมณ์คนนี้จะเข้ามา กับบริวารเขาพ่อพราหมณ์คนนี้มีอุปนิสัยมรรคผลนิพพานจะได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์อยู่นะ แต่ว่าเขาหลงผิดเป็นในอีกแนวฉีกไปอีกมุมหนึ่งฮะ พระพุทธองค์ก็คอยรอคอย พอเข้ามาแล้วพระองค์ก็เตรียม ศีรษะไว้6ศีรษะนะ ศีรษะที่ ศีรษะไปเกิดในนรกก็มี ศีรษะไปเกิดเป็นเปรตก็มี ศีรษะไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานก็มี ศีรษะมาเกิดเป็นมนุษย์ก็มีศีรษะไปเกิดสวรรค์ก็มีศีรษะพระอรหันต์เข้าสู่นิพพานก็มีนะ ท่านเตรียมเอาไว้ จากนั้นก็พราหมณ์ตนมา พระองค์ก็ถามว่าพราหมณ์วังคีสะ เธอทำอะไร พราหมณ์ก็บรรยายให้ฟังข้าพระองค์ เป็นผู้ รู้จัก ชีวิตของคนท่านได้เคาะกะโหลก ศีรษะแล้ว จริงไหมจริงพระเจ้าค่ะเอา ถ้าจริงมาเคาะกะโหลกเลยสิ พอเคาะกะโหลกปักปักปัก โอ้ วิญญาณนี้ไปตกนรกพระเจ้าค่ะ ใช่ถูกต้อง ดีละถูกต้องถูกต้องเนี่ยนะ พระพุทธเจ้าไม่ใช่ปฏิเสธนะอย่างทุกวันนี้ก็เหมือนกันถ้าพวกเราถามว่าไสยศาสตร์มีไหม พวกไสยศาสตร์มีไหม พวกผีมีไหมพวกปอบมีไหมอย่างนี้ ครูบาอาจารย์ท่านไม่ปฏิเสธนะพวกไสยศาสตร์พวก เครื่องรางของขลังอย่างนี้ อย่างเนี้ย มีไหมครูบาอาจารย์ท่านมันปฏิเสธมันมีอยู่ในโลกนะ อันนี้ก็เหมือนกันพระพุทธเจ้าท่านพราหมณ์คนนั้นท่านเคาะกะโหลกศีรษะคนนี้ไปตกนรกพระเจ้าค่ะใช่ ยอมรับ เอากะโหลกที่สองให้เคาะอีกโอ้คนนี้ไปเกิดเป็นเปรต เป็นวิญญาณที่เลื่อนลอย หาจุดหา กฎเกณฑ์ไม่ได้เดี๋ยวนี้ยังเลื่อนลอยอยู่ พระองค์ใช่ถูกต้องฮะ เคาะกะโหลกอีกอันนี้ไปเกิดเป็นสัตว์ที่เดรัจฉานนะ ไปเกิดเป็นสัตว์นะตัวเนี้ยคนคนนี้ พระองค์ใช่ถูกต้อง เอากะโหลกให้เคาะอีก อันนี้มาเกิดเป็นมนุษย์เป็นมนุษย์นะกะโหลกเนี่ยเอาใช่ถูกต้อง เคาะไปถึงสวรรค์ถึงพรหม จากนั้นเอากะโหลกพระอรหันต์ให้เคาะไปกะโหลกพระอรหันต์ให้เคาะเคาะปัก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 เงียบ คือไม่รู้จักทางไปทางมาพระอรหันต์ในท่านหมดจดจากกิเลสนะเด้ ท่านเข้าสู่อมตะมหานิพพานแล้ว ท่านมันออกจากโลกสมมุติทั้งหลายทั้งปวงแล้ว เคาะทั้งหลายก็เงียบ เคาะสองสามครั้งเงียบ พระพุทธองค์ก็ถามว่าวังคีสะ กะโหลกนี่ไปไหนไม่รู้ครับผมไม่รู้จักทางไปทางมาเลยกะโหลกนี่ แปลกจริงๆแต่เคยเคาะมาก็เห็น รู้ทุกกะโหลก ที่ผ่านมา ไม่รู้ว่ากี่ร้อยกี่พันกี่หมื่นกี่แสนกะโหลกรู้หมด แต่กะโหลกนี้แปลกว่าไม่มีทางไปทางมาเนี่ยเขาก็ซื่อสัตย์นะเขาก็รู้จริงๆเลยพระองค์บอกว่า เนี่ยกะโหลกเนี่ยเป็นกะโหลกพิเศษ แล้วเขาไปเกิดไหนพระเจ้าค่ะเรายังไม่บอก ถ้าหากว่าเธอบวชเข้ามาแล้วศึกษาจึงจะให้ประสิทธิ์ประสาทวิชานี้ให้ ถ้าคนไม่บวชไม่ให้วิชานี้ คือพระพุทธองค์จะให้วังคีสะบวชใช่ไหมโอ้ถ้าอย่างนั้นเอา ข้าพระองค์ยังขาดวิชานี้อยู่ยังไม่ได้วิชานี้ขอบวช ก็เลยเอาบวชก็บวช พระองค์ก็เลยให้บวชนะ พอให้บวชเสร็จแล้วกับบริวารทั้ง500ใช่ไหมเอ้ยสูเจ้าออกไปนอกวัดซะก่อน คอยอยู่นอกวัดเดี๋ยวข้าจะเรียนวิชานี้ก่อนถ้าได้วิชานี้ไปว่า หมด กระเดืองเรื่องลือเลยล่ะ เรายังกระโหลกเดียวเดียวเนี่ยแหละยังเรายังไม่รู้อยู่ในนี้ จากนั้นบริวารก็ออกไปคอยอยู่นอกวัดทีนี้พระวังคีสะท่านก็ เรียนวิชาพระพุทธองค์ก็สอนให้ใช่ไหม สอนให้พิจารณาเกสาผมโลมาขนนขาเล็บทันตาฟันตะโจหนังมังสังเนื้อเอ็นกระดูก แยกแยะว่าร่างกายสังขารไม่ใช่ตัวตนของเราใจของเราไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ถอดถอนกิเลสในใจ พอเรียนเข้ามา ลูกน้องก็มาถามเป็นไงอาจารย์จบแล้วยัง ไปจะเพิ่งมาใกล้นะ เดี๋ยวเราเรียนยังไม่จบ แต่ 2-3 วันก็มาถามอีก ไปอย่าเพิ่งมา เราเรียนยังไม่จบเอาละใกล้ละ เรารู้แนวทางแล้ว พอถึง7 วันท่านได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ พระวังคีสะ ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์แต่เนี่ยพวกลูกน้องก็มาถาม เป็นไงอาจารย์โอ้ย วิชาของเราที่ผ่านมาวิชาหลอกหากินเฉยๆ เราไม่กลับไปอีกแล้วสู่เจ้าจะไปที่ไหนก็ไปนะไปหากินที่อื่นซะเราจะบวชแล้วเราจะไม่สึกแล้ว โอ้ถ้าอาจารย์บวชพวกผมก็บวชด้วยแล้วเอาบวชก็บวชมาบวช ลูกศิษย์ก็เลยมาบวชท่านก็เลยมีบริวารตั้ง500เนี่ยอันนี้แหละคือพระวังคีสะ จากนั้นได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ พระพุทธองค์สอนเรื่องกรรมฐานให้ นี่แหละในครั้งก่อนในครั้งพุทธกาลเขาก็สงสัยเหมือนกันว่าตายแล้วเกิดหรือตายแล้วสูญ เขาก็มีความ ศึกษาอยู่ไม่ใช่น้อยเหมือนกัน แต่ถึงยังไงพระพุทธองค์ก็มีวิธีการที่จะศึกษาในเรื่องนี้ว่าตายแล้วเกิดหรือตายแล้วสูญ แต่ทุกคนที่ ได้ศึกษาดูแล้วคนเราเนี่ยตายแล้วเกิดเกิดแน่นอน ไม่เป็นอย่างอื่น เพราะฉะนั้นจึงท่านจึงให้สั่งสมคุณงามความดีให้สั่งสมบุญกุศลเข้าสู่จิตใจ ท่านจึงยกเป็นพุทธภาษิตว่า ปุญญานิปรโลกัสมิงปฏิฐาโหนติปานินังบุญย่อมเป็นที่พึ่งของสรรพสัตว์ทั้งหลายทั้งโลกนี้และโลกหน้า ถ้าว่ามีแต่โลกเดียวเราเกิดมาแล้วตายแล้วก็สูญจะไปทำคุณงามความดีให้โง่ทำไมใช่ แต่มันไม่สูญอย่างที่ว่าเลยพระพุทธองค์ได้ศึกษาดูแล้ว ถ้าว่าตายแล้วสูญ เราก็คงจะไม่เห็นผีและไม่มีผีไม่ต้องกลัวป่าช้านะ ไปนอนที่ไหนก็ได้อันนี้ไม่ใช่อย่างนั้นแต่ว่าตายแล้วสูญหรือเปล่า จะให้ไปนอนป่าช้าก็ไม่ได้กลัวผีเนี่ย ถ้ามันตายแล้วสูญจะไปกลัวทำไม เพราะนั้นในหลักของพุทธศาสนาขอให้พวกเราคณะสัตยาญาติโยมทุกหมู่ทุกเหล่านะ วันนี้พวกเราได้มาทำบุญก็น้อมจิตอุทิศส่วนกุศลถึงบรรพชนพ่อแม่ปู่ย่าตายายอย่างที่หลวงพ่อได้กล่าวเพราะปู่ย่าตายายของเราอาจจะเกิดเป็น สัตว์เดรัจฉาน ถ้าไปตกนรกนะก็แล้วไป ถ้าหากว่ามาเกิดเป็นเปรตที่ล่องลอยอยู่ พวกเราทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้พวกท่านเหล่านี้จะได้รับถ้าพวกท่านเข้าสู่นิพพานไปแล้วก็จบ ไปสู่สวรรค์ชั้นพรหมอาหารสวรรค์ชั้นพรหมท่านก็อีกส่วนหนึ่ง ถ้าว่ามาเกิดเป็นมนุษย์อาหารของมนุษย์ก็ส่วนหนึ่ง มาเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานเป็นสัตว์เดรัจฉานส่วนหนึ่ง ถ้าหากว่าดวงวิญญาณยังเป็นเปรตยังล่องลอยอยู่ ดวงวิญญาณเหล่านั้นจะได้รับส่วนบุญส่วนกุศลจากพวกเราท่านทั้งหลาย แต่ถ้าว่าตกนรกเราก็ว่าส่งไม่ถึงอีกเหมือนกันนะ เนี่ยส่งไปรษณีย์ ในไปรษณีย์ไม่รู้จะส่งยังไงอีกเหมือนกัน ในเมื่อนายไปรษณีย์ส่งไม่ถึงจะทำยังไงส่งกลับมาหาเจ้าของเดิม ผู้ที่ส่งไปรษณีย์ถ้านายไปรษณีย์ซื่อสัตย์นะถ้าเราไปฝากไปรษณีย์แล้วไปส่งหาเจ้าของเขาไม่เจอ เจ้าผู้ที่ปลายทางไม่มีที่อยู่ปลายทาง นายไปรษณีย์ไปหาแล้วไม่เจอเขาก็ต้องส่งมากลับมาหาเจ้าของนี่ก็เหมือนกันบุญกุศลที่พวกเราได้ทำไปแล้วถ้าว่าญาติพี่น้องของเราไม่ได้รับบุญกุศลน่าจะไปถึงไหนก็ต้องกลับมาหาเจ้าของพวกเราท่านทั้งหลายเป็นผู้กระทำ เพราะนั้นขอให้พวกเราคณะสัตยาญาติโยมลูกหลานทุกคน ให้ศึกษาเอาไว้หลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าท่านสอนละเอียดถี่ถ้วนนะถ้าพวกเราได้ศึกษา เพราะนั้นขอให้ ในวันนี้กับพวกเราได้มาพบมาเจอ เป็นวัน ฉลากภัตวันเดือน10 เพ็ญวันหนึ่ง ปี 2555 ปีต่อไปก็ 2556 ปี 2555 ก็ผ่านไปแล้วเนี่ย นี่แหละมันไหลไปเรื่อยๆมันไม่ใช่ไหลแต่วันคืนเดือนปีเท่านั้นชีวิตของเราก็ไหลไปสู่ความแก่ ความเจ็บความตายในที่สุดเพราะนั้นขอให้พวกเราจะตั้งอยู่ในความประมาทนะพร้อมกันกับวันพรุ่งนี้นะอย่าลืม พรุ่งนี้อย่าลืม ทูลกระหม่อมจะแถลงข่าว การกุศล สร้างพระเจดีย์องค์หลวงตาพวกเราควรจะไปช่วยกันฟัง วางปฐมฤกษ์สร้างพระเจดีย์หลวงตา แต่เมื่อเราล้มหายตายจากไปเราไปสู่สวรรค์ชั้นพรหมแล้วโอ้พระเจดีย์หลวงตาเนี่ย วันวางปฐมฤกษ์ วันกล่าวแถลงข่าววันแรกเราก็ได้ไปนั่งฟังเราจึงได้ไปทำบุญสร้างบุญสร้างกุศลกับเจดีย์องค์หลวงตาอยู่นะหลวงตาเนี่ยเป็นพระอรหันต์ บุญกุศลได้ติดภพติดชาติเรามาเนี่ยมันจะปิดติดภพติดชาติอย่างนั้นนะคณะสัตยาญาติโยมลูกหลานนะ เพราะนั้น หลวงพ่อยังบอกว่าเอ๊ะ มันพวกยากลำบากจะไม่ได้ไปแล้วมั้งเอ้าถ้าเราไม่อยากได้บุญก็ไม่ต้องไป ถ้าใครอยากจะได้บุญยังค่อยไปนะ มันจะไปยากอะไร ถ้าไม่ใครไม่อยากจะได้บุญก็ไม่ต้องทำบุญไม่ต้องทำทาน ถ้าใครอยากจะได้บุญก็เอาเสียสละเนอะทำทานเนอะ ใครอยากจะได้บุญรักษาศีลนะ ถ้าใครไม่อยากจะได้บุญเอาไม่ต้องรักษาก็ได้ศีลนะ มันจะยากอะไรมีสองทางเท่านั้นแหละพวกเราท่านทั้งหลายคณะสัตยาญาติโยมลูกหลานนะ ตอนนี้ไปคณะสงฆ์จะอนุโมทนาให้พร